กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม วันนี้จะเป็นเมนูแกงไตปลาพ่อแม่พี่น้องแกงไตปลาแล้วก็ไข่2 ฟอง แล้วก็นี่เลยวันนี้ VS กับอาหารเหนือเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำพริกหนุ่มอยู่ด้านหลังนี่ โอ้ น้ำพริกหนุ่มจะไว้ด้านหน้าไม่ได้นะเดี๋ยวมันน้ำแกงไตปลามันจะเข้าไปผสมกันเนาะ น้ำพริกหนุ่ม เดี๋ยวขอโชว์คำแรกนะ หาข้าวหาปลามานั่ง อร่อยอร่อยด้วยกันครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี ลืมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีวันสงกรานต์เนาะพ่อแม่น้องสงกรานต์แล้วก็ ปีใหม่เมืองปีใหม่ไทยเนาะของเรา ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโอ้โห ลืมเลยขอโทษเลยครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขนะแล้วก็สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดหวังสมดังปรารถนาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็รวยๆเฮงๆกันทุกคนอย่างแรกเลยต้องมาคือสุขภาพต้องแข็งแรงเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็จะได้มีความสุขเนาะคือถ้าสุขภาพแข็งแรงมีความสุขแล้วก็ อย่างอื่นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะสำคัญเท่าไหร่เนาะพ่อแม่พี่น้องคือสุขภาพต้องมาก่อน โอเคครับผม ก็รวยๆเฮงๆครับผม สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา กินน้ำลำยงลำไยกันอย่าไปออกร่อนเนอะพ่อแม่พี่น้อง เนาะ น้ำพริกหนุ่มแล้วก็แคบหมู ไม่ได้กินนานอร่อยมากลำขนาดน้ำพริกหนุ่ม แกงไตปลา เข้มข้นดีจัง โอ้โห ถึงพริกถึงเครื่อง เข้มข้นมากพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห เผ็ด รสชาติของแท้มันต้องเผ็ด พริกหนุ่มตก คนที่ไม่ได้กลับบ้าน ก็มานั่งดูต้มซ่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง มอเตอร์เวย์ <coughs> มอเตอร์เวย์สายทางภาคอีสานนะ ผมเห็น ตามโซเชียลโอ้ติดขนาดนั้นเลยเหรอพ่อแม่พี่น้อง เห็นเขาบอกว่าติดอยู่บนมอเตอร์เวย์แล้วทีนี้มันก็ไปไหนไม่ได้นะ ตอนที่ช่วงขาไปก็ประมาณ วันที่ 9 วันที่ 10เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ที่เขาถ่ายมาให้ดูนะ ติดแบบโอ้โห ติดแบบไม่ขยับแล้วก็ผมสงสารคนที่นั่งท้ายกระบะ นั่งท้ายกระบะแดดร้อนๆนะ แล้วก็มีภาพที่ประทับใจมากเลย รถคันที่ถ่ายอ่ะ เขาเห็น ลุงกับป้าอยู่ท้ายกระบะร้อนใช่ไหม ก็นั่นแหละเอาผ้าเสื้ออะไรก็แบบโหแดดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ร้อนมากแดดตอนกลางวันนะ เอาเสื้อบังแดดไว้อย่างเงี้ย คนที่รถคันที่ถ่ายโหแบบมีน้ำใจมากนะ คือเดินลงไปอารมณ์ให้กลางอะเนาะรถมันติดไม่ขยับเลย เป็นภาพที่น่าประทับใจมาก ผมนี่กดไลค์รัวๆเลย ขอโทษครับ การที่เราทำดีอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกดีแค่ผู้รับนะ มันรู้สึกดี ถึงคนดูด้วยคนดูก็รู้สึกดีไปด้วยเนาะพ่อแม่พี่น้องรู้สึกว่าแบบ โลกมันน่าอยู่ขึ้นนะเนาะพ่อแม่พี่น้อง รสชาติเข้มข้นมาก เวลากินเนี่ยสู้เส้นไม่ได้เลย ไอแน่นอน โอ้เผ็ด ถึงพริกถึงเครื่อง เผ็ดมากพ่อแม่พี่น้อง โอ้ครบเครื่องถึงเครื่องจริงเลยโอเคครับผมพ่อแม่พี่น้อง สรุปแล้วก็ น้ำพริกหนุ่มอร่อยมากผมไม่ได้กินนานแล้วกินกับแคบหมูข้าวเหนียวสุดยอดมากน้ำพริกหนุ่ม ส่วนแกงไตปลาเนี่ยถึงพริกถึงเครื่องมากเครื่องนี่โอ้โหถึง ขอโทษครับ คือ ของแท้ใต้แท้เลยรสชาติแบบเนี้ยใต้แท้เลย เผ็ด ตั้งแต่คำแรกเผ็ดเค็ม รสแบบโอ้โห ชอบมากเลย คือของแท้ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ รสชาติจัดจ้านจี๊ดจ๊าด โอเคครับผม ก็สวัสดีปีใหม่นะครับผมก็ดูแลรักษาสุขภาพมันด้วยเนาะ เวลากินก็อย่าเดินทาง คือเราดื่มแล้วก็ อย่าเดินทางไปไหนมาไหนเนาะ เวลาดื่มก็ควรดื่มอยู่กับที่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ จะได้ปลอดภัยนะครับผม ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้กลับบ้าน หรือว่าทำงานไม่ได้หยุดเหมือนต้มซ่าเนี่ย คือต้มซ่าไม่มีวันหยุดนะ พ่อแม่พี่น้อง ทำงานทุกวัน ปีหนึ่ง 360 วันก็ทำงาน 360 วันเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ต้มซ่าด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจสู้กันต่อไปนะครับผม คลิปนี้ Tomza Panning Show ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ